ฮัลโหล สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ Sister Tarot นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปการอ่านเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ให้กับชาวราศีกันย์และลัคนากันย์นะคะ ประจำเดือนมกราคมนี้ค่ะ ชาวราศีกันย์ก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคมนะคะ ถึงวันที่ ยี่สิบสอง กันยายน channel นี้สามารถเข้ารับชมได้ทั้งลัคนาแล้วก็ราศีเลยค่ะ เราใช้หลักการแบ่งลัคนาราศีตามหลักของ Western Astrology หรือว่าตามศาสตร์ของตะวันตกนั่นเองนะคะ และการอ่านในครั้งนี้ก็คือการอ่านโดยทั่วไป หรือที่เรียกว่าเป็นการอ่านแบบ general reading นะคะ ซึ่งการอ่านแบบนี้อาจจะไม่ได้ตรงกับทุกคนนะคะ อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรืออาจจะสลับกันนะคะ ก็เป็นไปได้เช่นเดียวกัน โอเค เอาละค่ะสำหรับของราศีกันย์ในเดือนมกราคมนี้นะคะ ก่อนแรกเลยนะคะ อันดับแรกเลยก็ต้องขอ Happy New Year นะคะ สุขสันต์วันปีใหม่นะคะ ให้กับทุกคน ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนเข้าสู่ปี สองพันยี่สิบสี่ นะคะ ขอให้ปีนี้เป็นปีที่ดี และมีความสุขสมหวังในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มกันนะคะสำหรับคนโสด Main Energy ที่ออกมาเป็นไพ่ Four of Cups นะคะ เป็นไพ่สี่ถ้วยนะคะ ตามมาด้วยไพ่ Passion คือซิดมองว่าในเดือนนี้คุณคุณกันนะมีเกณฑ์ที่จะได้เจอคนที่ถูกใจหรือคนที่เรารู้สึกชอบหรือว่าเรารู้สึกดีนะคะ เป็นคนที่ตรงสเปคตรงใจนะคะ รูปร่างหน้าตาอะไรอย่างเงี้ยคือตรงใจมากนะคะ แล้วก็มีโอกาสได้พูดคุยกันด้วยอะไรกันด้วย มีโอกาสได้แฮงเอาท์กันอะไรกันนะคะ แต่ประเด็นคือคนคนนี้ที่เขาเข้ามาหาคุณในช่วงนี้ แล้วก็เป็นคนที่ตัวคุณเองถูกใจอะนะคะ เขาอาจจะเป็นคนที่ยังไม่ได้ต้องการความรักความสัมพันธ์ในแบบที่มันชัดเจนหรือว่าจริงจังมากนัก นะ เพราะฉะนั้นมันก็จะทำให้เหมือนกับว่าคุณกันก็อาจจะมีความรู้สึกว่า ก็รู้สึกไม่ค่อย เขาเรียกว่าอะไร ไม่ค่อยสบอารมณ์ เออ อารมณ์เหมือนแบบนานๆครั้งนานๆทีเราจะเจอคนที่ชอบ จะเจอคนที่เราถูกใจ แต่คนที่ชอบคนที่เราถูกใจก็ดันไม่ได้อยากที่จะเดินทางแบบเป็นเดินทางระยะยาวกับเรา เขาก็อยากจะคุยอยากจะอยู่แค่ช่วงสั้นๆนะคะ Energy ของเขาเนี่ย คือเขาคนนี้อาจจะเพิ่งผิดหวังหรือว่าเสียใจกันในเรื่องความรักความสัมพันธ์มา เขาก็เลยยังไม่พร้อมค่ะในการที่จะเริ่มต้นใหม่ หรือยังไม่ได้มีความรู้สึก positive กับในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ อาจจะหมายถึงว่าไม่ได้พร้อมที่จะเริ่มต้นใหม่ด้วยในเรื่องความสัมพันธ์แบบจริงจัง แต่เขาว่าก็อยากมีใครสักคนหนึ่งที่เข้ามาแบบพูดคุยกันหรือว่าใช้เวลาร่วมกัน เขาไม่ได้มีเจตนาที่จะทำร้ายคนอื่น เพราะว่าความรู้สึกของเขามันก็เปราะบางอยู่แล้ว หรือว่าตัวเขาเองก็ยังอยู่ในวังวนของความเสียใจเสียความรู้สึกอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ก็เหมือนกับว่าเขาเรียกว่าไงอะ เขารู้สึก ว่าเขา น่าจะเหมาะกับความสัมพันธ์แบบนี้มากกว่า คือความสัมพันธ์ที่มันยังไม่ได้ชัดเจนหรือจริงจังมากนักนะคะ ก็เลยกลายเป็นว่าในช่วงเดือนนี้คุณกันอาจจะเจอคนที่ถูกใจ แต่อาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่ยังไม่สามารถพัฒนาไปไหนได้ไกลนัก เนื่องจากว่าคนที่คุณไปเจอเขายังไม่ได้พร้อมนะคะ ในเรื่องของความรัก เอาคำความรักความสัมพันธ์ของคุณกันนะคะ ประจำเดือนมกราคมนี้ Empress นะคะ สองไม้เท้า Knight ถือดาบและเป็นไพ่ Seven of Wands ถึงจะเจอคนที่ถูกใจแต่ก็อาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่ดูแล้วก็อาจจะต้องใช้ความพยายามนะคะ ในการที่จะประคับประคองหรือว่าการที่จะไปต่อนะคะ ตัวเขาเองเป็นคนที่ nature เขาเป็นคนที่น่ารักแล้วก็สนุกสนานค่ะนะคะ คือเวลาคุยเวลาอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะได้ energy ดีๆ แต่พอแบบมาคุยกันถึงเรื่องของอนาคตอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าเป็นความสัมพันธ์อะไรที่มันจริงจังอะซินมองว่าคนคนเนี้ย เขาก็ต้องไปตรงมานะ แต่ว่าคำตอบของเขามันอาจจะดูให้ energy ลบนิดนึง หรือดูจะไม่ให้ความหวังเราเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยทำให้บางครั้งบางทีคุณกันพอได้พอได้รับรู้เรื่องเหล่านี้แล้วก็เหมือนคุณก็จะต้องเหมือนแบบถอยออกมา แล้วก็มานั่งทบทวนว่าคุณควรจะลงใจให้กับคนคนนี้ไปแค่ไหนดีนะคะ เป็นช่วงเวลาของการที่แบบเจอสิ่งที่ชอบ แต่ก็ดูเหมือนยังไม่สามารถที่จะเต็มที่ได้เท่าไหร่นักนะคะเอาละค่ะสำหรับคุณกันนะคะ ก็เป็นประมาณนี้เดี๋ยวเราไปดูความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ ว่าจะเป็นยังไงกันบ้างค่ะสำหรับของชาวราศีกันย์ลัคนากันย์ที่มีคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ มี energy ที่ออกมาเป็นไพ่ Eight of Cups นะคะ Eight of Cups นะคะ ตามมาด้วย Keep an Open Mind อืม มองว่าคุณกันนะคะ ในเดือนนี้คุณมีเกณฑ์จะได้ไปรับรู้ความจริงบางอย่างนะคะ จากคนที่คุณคุยอยู่ด้วยนะคะว่าเขามีเรื่องปกปิดปิดบังอะไรซ่อนไว้ นะ แล้วก็ พอคุณได้ไปรู้เนี่ย energy คุณขึ้น Tower เลยอะคิดว่าคุณช็อกนะ แล้วคุณก็เสียใจนะคะ กับเรื่องราวที่เกิดขึ้น แต่ในขณะเดียวกันด้วยความที่เหมือนแบบ ถึงคุณจะชอบคนคนนี้มากๆ หรือมีความรู้สึกดีกับคนคนนี้มากๆ มี passion ต่อคนนี้มากๆ แต่ด้วยความที่ความสัมพันธ์เนี้ยค่ะ มันก็ อาจจะยังไม่ได้ commit กันเป็นเรื่องเป็นราวนะคะ คุณก็เลยมีความค่อนข้างเผื่อใจไว้ด้วยเหมือนกันกับความสัมพันธ์นี้ว่า อ่า ตัวเขาเองน่าจะ คือมันก็เป็นสิทธิ์ของเขาอะที่ตัวเขาเองจะไปเปิดโอกาสอะไรใดๆให้ใครนะคะ ซึ่งในที่เนี้ย เดือนนี้คิดว่าคุณอาจจะได้รู้แหละว่าคนที่คุณคุยอยู่ด้วยเขามีการเปิด choice เปิดตัวเลือก แล้วเขาก็ทำแบบให้เห็นเลยนะ ทำแบบให้เห็นเลย ทำแบบให้รู้เลยว่าตัวเขาเองเปิด choice แล้วก็เปิดตัวเลือกจริงๆ บางคนเขาอาจจะดูสวยขึ้นนะคะ ดูดีขึ้น ยุ่งมากขึ้น อะไรมากขึ้น แต่ว่าเรื่องของการที่แบบเขาเปิดโอกาสอะ คิดว่าเขาแสดงออกให้คุณเห็นชัดเจน คุณเสียใจนะ แล้วก็มีความรู้สึกแย่อยู่เหมือนกันที่ความสัมพันธ์นี้มันจะไม่ได้เติบโต คุณเองก็คงไม่ได้อยากจะทุ่มเทอะไรให้กับคนที่เขาไม่ได้โฟกัสคุณหรอกตรงเนี้ย ไพ่ก็ขึ้นชัดเจนว่าคุณก็คงเลือกตัวเอง Eight of Cups ในที่นี้คือคุณเองก็คงจะค่อยๆถอย ค่อยๆห่าง คุณไม่ได้เต็มใจอยากจะห่าง คือคุณไม่ได้อยากจะออกจากความสัมพันธ์นี้เลยเอาจริงๆ เพราะว่าใจก็ยังมีให้คนคนนี้อยู่ แต่ว่าด้วยสถานการณ์คุณก็รู้สึกว่าคุณก็ไปต่อกับเขาไม่ได้เช่นเดียวกัน มันไม่เหลือความเชื่อใจแล้วอะ มันไม่เหลือความเชื่อใจ มันไม่เหลือความรู้สึกแบบ ความหวังว่าอะไรมันจะดี มันจะ work แล้วในเมื่อเขาไม่ได้โฟกัสที่คุณคนเดียวนะ ขอดู ขอไพ่เพิ่มเติมนะคะ ให้กับคุณกันหน่อยนะคะ ในเดือนมกราคมนี้ คนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน คุณอึดอัดมากเลยนะคะ ที่ได้รู้ว่าตัวเขาเองเนี่ย ได้มีการไปเปิด choice หรือว่าเปิดตัวเลือก คุณยังคงพยายามในการที่จะอยู่ในความสัมพันธ์นี้ต่อไปแบบดีๆอยู่นะ แต่ว่าคุณค่อยๆถอยใจคุณกลับมาแล้วนะคะ ค่อยๆโกยความรู้สึกอะไรใดๆกลับมา อืม ขอไพ่เพิ่มเติมให้เขาคนนั้นหน่อยนะคะ ในเดือนมกราคมนี้ คนคนนี้ยังไม่พร้อมจะหยุดที่ใครเลยอะ เขา เขาเป็นคนที่ใครจะเติมก็ไม่เต็มนะคะ เพราะว่าเป็นคนที่มีความต้องการตลอดเวลา แล้วก็ต้องการนู่นนั่นนี่อยู่ตลอดเวลา วันนี้อาจจะต้องการแค่นี้ วันพรุ่งนี้อาจจะต้องการเพิ่มขึ้นไปอีก เพิ่มขึ้นไปอีก เพิ่มขึ้นไปอีก ก็แล้วแต่ว่าวันนี้อยากได้ถ้วยใบไหน เพราะฉะนั้นเป็นคนที่เติมได้ไม่เต็ม มันไม่ใช่แค่เราหรอกที่เติมเขาได้ไม่เต็ม คนอื่นก็เติมเขาไม่ได้ เขาได้ไม่เต็มเหมือนกันนะคะ อาจจะเป็นคนที่หน้าตาดีมีเสน่ห์นะ แต่ว่าเอาใจยากนะคนเนี้ย ทีนี้นะคะดูกัน outcome นะคะ ความรักความสัมพันธ์ของความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ outcome ความสัมพันธ์นี้นะคะ จะเป็นยังไง คุณจะได้ตกตะกอนเองอะว่า ว่าท้ายที่สุดแล้วอะตัวคุณเองอะนะคะ จะเอาไงแน่กับความสัมพันธ์นี้นะคะ หรือว่าจะไปเป็นในทิศทางไหนดีกับความสัมพันธ์นี้อะสิบดาบขึ้นมาพอดี คุณน่าจะเลือกตัวคุณเองนะคะสำหรับคนที่ต้องการความสัมพันธ์แบบชัดเจนหรือจริงจัง คุณน่าจะเลือกตัวคุณเอง มันไม่น่าจะมีในเรื่องของการทะเลาะหรืออะไรใดๆหรอกในตรงนี้ที่เห็นนะนะคะ แต่คุณจะเหมือนแบบไพ่ขึ้น Keep an open mind คือ คุณพอคุณรู้ความจริงแล้วอะ คุณก็อาจจะคุยกับเขาบ้างนะ เกี่ยวกับในเรื่องอะไรพวกนี้ แล้วคุณอาจจะทำความเข้าใจอะว่า เออ ก็ความสัมพันธ์นี้มันยังไม่ได้ commit กันจริงๆ มันก็เป็นสิทธิ์ของเขาจริงๆ อะไรอย่างเงี้ย ที่เขาจะยังมองคนอื่น แต่คุณก็จะมองว่ามันก็เป็นสิทธิ์ของคุณเหมือนกันที่คุณจะถอยในตอนนี้ มันก็เป็นสิทธิ์ของคุณเหมือนกันที่คุณจะรับไม่ได้ เพราะฉะนั้นซิดมองว่ามันเป็นการเปิดใจที่จะรับฟังแล้วก็คือไม่ judge กัน คุณก็ไม่ได้มองว่าเขาผิด แต่คุณก็รู้สึกว่าเรื่องแบบนี้ตัวคุณเองก็ไม่ได้ชอบเหมือนกันนะคะ เอาละค่ะสำหรับของคุณกันนะคะ ที่มีคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนก็เป็นประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูของคนมีคู่กันนะคะ ว่าจะเป็นยังไงกันบ้าง สำหรับชาวราศีกันและลัคนากันที่มีคู่แล้วนะคะ มี energy ที่ออกมาเป็นไพ่ The Star นะคะ ตามมาด้วย codependency อืม คนมีคู่ โอ้โอ้ ขออภัย คนมีคู่นะคะ มีเกณฑ์ที่จะ ได้รับรู้เรื่องราวเกี่ยวกับความจริงบางอย่าง โดยที่คู่ของคุณเองนั่นแหละนะคะ จะเป็นคนที่บอกคุณเอง หรือเป็นความจริงบางอย่างเกี่ยวกับคู่ของคุณ ที่เมื่อคุณได้รับรู้แล้วเนี่ย คุณมีความรู้สึกผิดหวังแล้วก็เสียใจนะคะ ในที่นี้นะคะ ซิดขออนุญาตอ่านเป็นสองกรณี กรณีแรกคือตัวเขาเองรู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้ดูไม่ได้ตอบโจทย์กับชีวิตของเขาอีกต่อไป เขารู้สึกว่าเป็นความสัมพันธ์ที่จริงๆก็ดีทุกอย่างเลยนะ แต่เขารู้สึกว่าเขาไม่ได้มีเวลาหรือเขาไม่ได้ เอ่อ อยากจะรับผิดชอบอะไรต่อไปในความสัมพันธ์นี้แล้ว นี่คือประเด็นที่หนึ่งนะคะ ประเด็นที่สองนะคะ ถ้าสมมติว่าไม่ได้เป็นการแบบหมดใจอยากถอยไปเอง ก็อารมณ์เหมือนว่าเขาอาจจะไปทำอะไรผิดบางอย่างขึ้นมา และทำให้ตัวคุณเองได้ไปรับรู้รับทราบนะคะ เกี่ยวกับความจริงของเขา ซึ่งก็ทำให้คุณผิดหวัง คือไม่ว่าจะเป็นหนึ่งหรือสอง คุณชาวราศีกันมีเกณฑ์จะผิดหวังแล้วก็เสียใจนะคะ ในช่วงเดือนนี้ ตัวคุณเองอะรู้แหละว่า ว่าเรื่องราวประมาณเนี้ย ตัวคุณเองอะก็รับไม่ได้หรอก แต่ในขณะเดียวกันน่ะ คุณเองยังคงมีความรักและความผูกพันในความสัมพันธ์นี้ค่อนข้างมาก ก็เลยทำให้คุณไม่ได้อยากที่จะปล่อยความสัมพันธ์นี้ไปเลยค่ะ ต่อให้เปิดใจคุยกันแล้ว คู่ของคุณอาจจะพูดว่าเขาอยากจะออก หรือเขาอยากจะพัก อยากจะพอ หรือให้ปล่อยเขาไปเถอะ เขาดีไม่พอ หรืออะไรใดๆก็แล้วแต่ แต่ว่าคุณกันก็ยังอยากที่จะอยู่ตรงนี้ต่อไปนะคะ ยังอยากที่จะรักษาคำว่าเราเอาไว้ ยังอยากจะรักษาความสัมพันธ์เอาไว้ เพราะมีไพ่ codependency แล้วก็ตรงนี้ energy ตรงนี้เป็นไพ่ The Star ซึ่งมองว่าความสัมพันธ์เนี้ยดำเนินกันมาในจุดที่แบบ คุยกันถึงเกี่ยวกับเรื่องของในอนาคตเราด้วยว่าเราจะทำยังไงกันต่อไปดีเกี่ยวกับในเรื่องของอนาคตมี plan จะทำอะไรยังไงกันบ้าง อะไรอย่างเงี้ย แล้วการที่จะยอมตัดใจตัดจบเลยตอนนี้มันทำให้เหมือนกับว่าความสัมพันธ์นี้มันไม่สามารถเดินได้อีกต่อไปสิ่งที่วางแผนไว้มันก็อาจจะเป็นไปไม่ได้ นะคะ ค่อนข้างขมนะสำหรับคุณกันนะในเดือนมกราคมนี้ขอดูไพ่เพิ่ม นะคะบรรยากาศความรักความสัมพันธ์ของคุณกันที่มีคู่แล้วนะคะประจำเดือน มกราคม มันมีความรักอยู่ตรงเนี้ยต่อให้เขาจะทำอะไรไม่ดีกับเราอะ แต่เราก็ยังรักอะเราไม่อยากที่จะปล่อยไปเลือกได้เราก็ยังอยากที่จะคุยอยู่ เลือกได้ก็ยังอยากที่จะประคับประคองอยู่ เลือกได้ก็ยังอยากที่จะไม่ถือสาอยากปล่อยผ่านอยู่ ตัวคุณเองจะยังคงรั้งความสัมพันธ์นี้ต่อไปนะคะเป็นเดือนที่ทำให้คุณอาจจะช็อกหรือว่าคุณอาจจะรู้สึกเศร้าเสียใจกับความจริงบางอย่างที่เกิดขึ้นแต่ก็เป็นเดือนที่คุณจะใช้พลังงานอย่างมากในการที่จะดึงความสัมพันธ์นี้ให้ไม่ไปไหนให้ยังอยู่ ในขณะเดียวกันอีกคนนึงคู่ของคุณยิ่งเขาเห็นว่าคุณรักเขามากเท่าไหร่เขาเองก็ยิ่งรู้สึกแย่มากขึ้นเท่านั้น คำตอบของเขามีแต่จะไปอย่างเดียวเลยค่ะ นะคะ หรือคำตอบของเขาจะเป็นไปในทิศทางตรงกันข้ามอย่างเดียวเลยเพราะว่ายิ่งเขาเห็นว่าคุณรักเขาเท่าไหร่ยิ่งเขาเห็นว่าคุณรู้สึก ดีกับเขามากเท่าไหร่เขายิ่งรู้สึกแย่มากเท่านั้น เป็นช่วงจังหวะเวลาของการที่เป็นช่วงยื้อนะคะระยะยื้อ ต้องใช้เวลานะคะต้องใช้ความพยายาม อย่างมากในการที่จะผ่านพ้นจุดจุดนี้ไปได้นะคะเดือนนี้ความสัมพันธ์ยังไม่สิ้นสุดหรอกค่ะนะคะจะเป็นช่วงของการประนีประนีประนอมและในการที่ยังประคับประคองความสัมพันธ์ไปอยู่ แต่ว่าที่แน่ๆคือคุณจะเห็นแล้วแหละว่าความต้องการของคุณทั้งคู่มันไม่ตรงกัน การพยายามที่จะทำให้คุณทั้งคู่ยังอยู่ด้วยกันต้องใช้พลังงานเป็นอย่างมากแล้วคุณจะเหนื่อยมากสำหรับการที่ยังคงดึงสิ่งสิ่งนี้เอาไว้อยู่นะคะแต่ก็ขอเป็นกำลังใจให้นะคะอ่านไพ่มาทั้งหมดคือเข้าใจเลยว่ารู้แหละว่าเรื่องราวมันเป็นยังไงรู้แหละว่าความจริงเป็นยังไงมีอะไรบางอย่างเปลี่ยนไปแล้ว เราเองก็รู้สึกไม่ดีที่เขาทำแบบนั้นกับเราแต่เราก็ไม่พร้อมจะออกเพราะเราเองยังรักอยู่มากความผูกพันก็มีอยู่มากความสัมพันธ์นี้เราเองยังคงมีความหวังอยู่เพราะฉะนั้นคุณเองก็คงอยากจะสู้ให้สุดเกี่ยวกับในความสัมพันธ์นี้นะคะเพราะฉะนั้นซิดขออนุญาตเป็นกำลังใจให้สำหรับคนที่เจออยู่นะคะกับสถานการณ์แบบนี้นะคะเอาละค่ะสำหรับของชาวราศีกันย์และลัคนากันย์นะคะก็เป็นประมาณนี้ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะคะ ขอบคุณสำหรับการ subscribe การกดไลค์คอมเมนต์ดีๆคอมเมนต์ที่น่ารักนะคะและรายละเอียดของการดูดวงส่วนตัวต่างๆอยู่ใน description box เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะรักษาสุขภาพกันค่ะทุกคนแล้วเดี๋ยวเรากลับเข้ามาคุยกันใหม่ใน episode หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ